แวะไป ให้เห็นใจคนบ่มีเมียผู้จอบลอยสิลงบ้าน รอบ่นานเด้อน้องเมียเผยเจอกันไหมคำเอ่ยถึงบ่เป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอายกันกันเด้น้อง
มาหายตอนนั้นว่าละ
คนงาม
สงสัยอยากดังใน
เอ่ย
ยูไลฟ์
เออคิดว่าซื้อ
เห็นใจคนมีเมียเชื่อปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามวัยเธอก็รู้ว่าพี่ฮักเจ้าเพียงได้
นี่เลยการขายไอติม
เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะอาย ที่ไปหาที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจ โอ้ยเมื่อยเป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายบ่หมายวังปะปล่อยโอดคนเด้อผู้น้อยเห็นใจอายแน่นอพี่ก็รอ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 พี่ก็รอจอบลอยลงบ้านคิดถึงตาหวานถูกเลี้ยงเศร้า
อะไรคือ
เอ ยซื้อซอยเนี่ย
คือไซนี่
เอาคนบ้านเดียวกันอย่าคิดว่าฉันว่ามีเงินนะ นี่
สแตงว่ามีเอากระเป๋ามีสแตงได้ซื้อละ เจอกำเหนือเข้าไป
กระเป๋าเลยบาท
อุ้ยสาต้องจู้เจียเหนือ
ไหนกว่า
ฮะ
ต้องอีสานนะครับเหนือไป
บ่เป็นหยังดอกครับ
ครับ
เป็นยังไงครับ
ไปได้ตอนลง YouTube
อืม